สวัสดีครับมาพบกับผมกับ GSX นะครับ วันนี้เรามากับเกม Left โฟร์ Dead สอง ที่ลดราคาอยู่ใน Steam นะครับ ถ้าจะถามบอกว่าซื้อมาแล้วคุ้มไหมคุ้มครับ มันหนุกมาก อืม ตอนนี้ผมกำลังเล่น Versus Mode อยู่เราสามารถเล่นเป็นฝ่ายซอมบี้ได้ ซึ่งมันจะสนุกมาก นี่ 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 ยา คือถ้าเราเล่นเป็นฝั่งซอมบี้นะครับ เราต้องก่อกวนให้มากที่สุด ไม่ให้พวกมัน เล่นจบได้ครับอ่า เราเล่นได้ เราเล่นซอมบี้ได้เกือบทุกตัวครับ ยกเว้นวิช รู้สึกเหมือนภาคหนึ่งจะเล่นได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด โอ้โห ข้างบนมีสองตัว เอาไงดี อยากระเบิดใส่มากเลย จัดเต็ม จัดเต็ม ไม่กลัว ไม่กลัว เอาเลย โดดใส่ละ โดดใส่แล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย โดนอ้วกแล้ว สีชมพูเพราะว่าโดนอ้วกแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อย แค่นี้แหละ ซอมบี้ก็ตามมาแล้ว น่า เรียบร้อย สุดยอด เป็นคอมโบสุดยอดจริงๆ ลากไปแล้ว ตัวนี้สีแดงแล้วแปลว่าเลือดน้อย เอาเหลืองเว้ย มา เสร็จป๋า เดี๋ยวโดนแดก โดนแดกแน่ แกโดนแดกแน่ อ๋อ ไอ้ซอมบี้หมีขอนี่เอง อ่า หัวเราะได้ทุเรศมาก อ่า มา มา เปิดประตู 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 เย่ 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 จะไปไหนจ๊ะ ไม่ โดนระเบิดเชียว อ้าว เฮ้ย มันไม่ลงตามอ่ะ โอ้โห แม่ง อะไรวะ อ๋อ นี่ไง หล่นลงไป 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 เย้ เย้ เอา โอ้ แม่ง อะไรวะ เซ็งเป็ด แม่งเอ้ยมาเดี๋ยวเจอสโมเกอร์ เธอสวยเธอสวยเธอจึงไม่มอง อืม จัดการมันจากตรงไหนดี นี่นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่โดนแน่ เอา อะไรวะ โอ้นูบเลย โดนด่านูบแน่แม่ง ไม่ โอ้ยโรเชลโดนอ้วก มีอะไรบ้างเนี่ย Adrenaline Shot Pipe Bomb อ่าอันนี้เรียกเป็น Spitter นมเหี่ยวครับ เอาละ เอาเลย เฮ้ย เฮ้ย ชึบ อ่า ชึบ โดดลงไปดีไหม โอ้ เป็นความคิดที่โง่มากไม่ เย้ เย้ รู้สึกเหมือนเอ็กช็อตไงไม่รู้ว่ะ แหละ วิ่งมาดี วิ่งมาดี ไอ้กากไอ้วายวาย เอาแล้วมันมาอ้วกใส่เราทำไมวะเนี่ย เออ ดีมาก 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 นี่นี่ช่วย ช่วยเพื่อน โอ้ย โอ้ย โดนอ้วก เฮ้ย มาตีทำไม พวกเดียวกันเว้ย โอ้โห แหวะ เป็นกองเลย เย็ด โคตรเทพ นอนตรงบันไดชั้นเดียวเก่งกันไปไหนวะ อ้าวไปไปไปย่าไปเสียงกำลังพังนาอูจะสินดอนข้างนั่งซ่อนหมดสายเล่นเส้นเรื่องเพื่อสบายใจ เอาล่ะ บูมเมอร์อีกแล้ว โอ้สวัสดีน้องสาว เธอสวยจริงๆ นี่แน่ตบหน้า โอ้โห อะไร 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 อ้าว ผิดห้อง ห้องไหนวะ เอ้ย มึงลงไปข้างล่างงานไง ไม่รอเลย เร็ว เร็วตัวบวมแล้วเนี่ย อ่ะ อ่ะ กด E ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวตามไม่ทัน เอาละเอาละนั่นแหละจะเกิดตรงนี้แหละ เฮ้ยจะเกิดไงกดเกิดไม่ได้ นี่ นี่อ้วกใส่เลยมองไม่เห็นเอาเอาโดนอ้วกตัวเองอีกเวน อย่าตีกูเอาเวน แม่ง ไส้แตกเลย ไว้โดนอ้วกไปแล้วโดนอ้วกไปแล้ว <laughs> เอาละชาร์เจอร์เทพเจ้าแห่งการชักว่าวอ่า มา ดูดิแขนมันใหญ่ข้างเดียวแม่งมือมันจะไปทำอะไรได้ดู เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ จอจอเย่แมน โอ้นูบนูบใครวะใครเล่นวะแม่ง นูบจริงๆ โอ้ยมันผ่านด่านไปแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มอยสโมเกอร์ ใครก็ได้เร็วช่วยหน่อยเร็ว โอ้ยอยากได้ hunter แม่ง นี่นี่นี่ นี่ นี่ตบ ตบ เอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหยิงหญิงแก่ เยสท่าโคตรเท่อะ เอ้าแล้วนี่มานอนเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยยังไม่ใช่เจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะเว้ยมันนอนยิงเงี้ย เอาเอานอนอีกแล้วเอาเอา มึงเป็นโอตาคุเหรอฮะโอตาคุเจมส์บอนด์ เดได้ hunter แล้ว เอาไงดีเอาไงดีโอ้ไม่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 เร็วเร็วเร็วก่อนมันถึงก่อนมาถึง ก่อนมันถึงก็ดวง เออ เละเป็นโจก แล้วมันก็รอดเข้าไป โอ้แม่งเอ้ยเซ็งเป็ด เซ็งจริงๆ